โดยเฉพาะ ในส่วนหลายๆส่วน โดยเฉพาะอาตมาภาพได้มีโอกาสมาร่วมเป็นประจำ เพราะว่า เรื่องการเรียนของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาลูกหลานเอง มาร่วมประพฤติปฏิบัติ มาร่วมมีความ คิดมีความควรที่จะมี การนำสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ เพื่อที่จะไปสอนเพื่อที่จะไปแนะนำในส่วนของการประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะลูกเณร เป็นการเรียนรู้ด้วยหลายๆอย่าง มาทุกครั้ง ก็ได้ประโยชน์ในการต่อยอดมาทุกครั้งก็ได้สิ่งที่จะนำพาให้เกิดประโยชน์ในด้านของการพัฒนาบุคคล พัฒนา ลูกหลานต้นกล้าน้อยๆที่จะเติบโตในอนาคตข้างหน้า ซึ่งสิ่งที่คุณแม่สอนสิ่งที่คุณแม่ได้ แนะนำเราท่านทั้งหลายไม่กล้าปฏิเสธเพราะว่าท่านสอนให้เราได้ปฏิบัติให้เห็นจริงและปรากฏจริงเห็นชัดและซึ่งไม่ใช่ว่าจะมารับกิจนิมนต์มาสวดมาอะไรต่างๆเปล่าแต่ เป็นการมาเรียนรู้ด้วยเป็นการมาศึกษา หลักของการ พัฒนาคน ในการพัฒนาต้นกล้าโดยเฉพาะเสถียรธรรมเป็นที่บ่มเพาะ เป็นที่สร้างโอกาสเป็นที่ให้โอกาส ในการพัฒนาคนต่อไปในอนาคตข้างหน้ายิ่งขึ้น ลูกหลานลูกศิษย์ทุกท่าน เราได้ต่อยอดคุณงามเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ได้ให้ลูกเณร น้อยๆไปบวชที่วัดหนองขุ่นเพื่อศึกษา หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองรูปจนปัจจุบันลูกเณรทั้งสองรูปก็อยู่ อายุก็เกือบ18ปี19ปี อยู่ตั้งแต่ป.3 ป.4 จนณปัจจุบันนี้ก็เกือบจะจบชั้นม.6 ซึ่งอีกไม่กี่ปีก็จะได้บวชพระเป็นต้นแบบต่อไป นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ คุณแม่ หลายๆที่สำนักเรียนวัดหนองขุ่นและอาตมาภาพเองก็ได้นำมาทุกปี ร่วมๆที่ ได้มีโอกาสรู้จักกับคุณแม่ก็ร่วมๆประมาณเกือบ16ปี 16 ปีที่มีโอกาสได้ ติดตามที่มีโอกาสได้ตามงานของคุณแม่ โดยเฉพาะท่านมีโอกาสได้ไปแสดงธรรมที่วัด ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ3 ครั้ง ท่านไปแสดงธรรมให้กับลูกหลานเด็กนักเรียนแถวอำเภอม่วงได้ฟัง และนำ อัญเชิญ พระองค์ดำ ไป ประดิษฐานที่จังหวัดอุบลราชธานีได้ขอพรได้จัดกิจกรรมเพื่อ ให้กับลูกหลานทางอุบลราชธานีโดยคุณแม่ไปอาตมาก็มีโอกาสได้พาลูกหลานนี่ไปรับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลบ้าง ที่โรงเรียนเบญจมมหาราชบ้างหลายที่ด้วยกัน ล้วนแต่ เกิดจากบารมีธรรม ที่คุณแม่ท่านได้เสียสละ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับ มวลชนเพื่อเกิดประโยชน์ให้กับ ทาง ชาวพุทธของเราที่มีความตั้งใจในส่วนของการประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกฝนการพัฒนาตัวเองฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพได้ยก สุภาษิตที่เป็นวิถีพระบทว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาถือว่าเป็นมงคลสูงสุด ในการแสดงพระธรรมเทศนา ก็สมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนา คณะศิษยานุศิษย์ของคุณแม่ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสุขกายสบายใจ ปลอดภัยไร้โรคาบุญรักษาผู้คนทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้